ตลาดทำฐานเหนือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลุ้นนิวไฮเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย จุด เปิดโผหุ้นเด่นกำไรโตต่อเนื่อง ห้า ปีซ้อนสวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้อยู่กับดิฉันทองเนื้อเก้าคำพิมพ์และอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ค่ะ จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นไป เจ็ดจุดห้าสี่ จุดด้วยกัน ก็ปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าหก จุดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตลาดเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดมาสามวันติดต่อกันแล้วนะคะ ในช่วงแรกค่ะ ช่วง Market Highlights นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิกันนะคะ ว่าสำหรับในส่วนของการที่ตลาดเนี่ยปิดปรับตัวมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดมา สาม วันแล้ว อาจารย์มองว่าฐานตรงนี้เนี่ยมั่นคงหรือยังคะอาจารย์คะ
ครับ ค่อนข้างมั่นคงและก็แน่นนะครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ประเมินว่าพอไม่ผ่านด่าน
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก็คงจะตกลงมาเนี่ยมีฐานแข็งๆของประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บวกลบนะครับก็มีบางวันมีหย่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับวันนี้ขึ้นมาปิดทำการก็บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นห้าพัน ล้านถือว่าค่อนข้างจะพอใช้ได้นะครับในบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลหยุดยาวในช่วงสงกรานต์นะครับเรามาอยู่ในจุดเดิมนะครับในส่วนของการ recommend ความเห็นสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็อาจจะข้ามช็อตไปหลังหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งก็คงยังคงแนะนำให้ถือครองหุ้นเอาไว้นะครับในส่วนที่ซื้อเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อที่จะไปรอขายในรอบหน้านะครับแถวบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับตลาดหุ้นได้ปัจจัยหนุนหลายๆเรื่องซึ่งก็รวมทั้งตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับในส่วนของทางด้านดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนั้นทะยานผ่าน หมื่นหกพัน ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับบวกขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามดาวโจนส์ฟิวเจอร์สติดลบไป สี่สิบเอ็ด จุดนะครับทั้งนี้ก็อาจจะมีการขายทำกำไรสลับกันมาบ้างในคืนวันนี้ถ้าดูหน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของ ดัค ของดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาของเยอรมันนี่นะครับติดลบไป ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้ามฟากมาย่านภูมิภาคเอเชียนะครับในส่วนของดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่า ได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเกือบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีของทางด้านห่างเสงนะครับซึ่งตลาดหุ้นบ้านเราอ่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับเขาเป็นประจำเนี่ยนะบวกขึ้นมาราวๆเกือบ สามร้อย ห้าสิบ จุดนะฮะ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วน ทางด้านโซนภูมิภาค ที เอ พี นะฮะฟิลิปปินส์วันนี้ปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่จาการ์ตาคอมโพสิตซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดหุ้นที่ outperform มากที่สุดในโซน ที เอ พี Thailand Indonesia ฟิลิปปินส์ในช่วงที่ผ่านมาถือว่าทะยานกันขึ้นมาแรงวันนี้เจอขายทำกำไรนะ dump ลงมาใน สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แรงเหมือนกันนะครับในขณะที่ดัชนีเซ็ตของตลาดหุ้นบ้านเราแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บวกขึ้นมาวันนี้ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับไปดูหน้าตาของตลาดหุ้นไทยทำไมยังแนะนำถือก็เนื่องจากว่ายังอยู่ในทิศทางที่ประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้ามีการตกปรับฐานลงมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ก็น่าจะมามีฐานแถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนได้ได้สองสามวันติดต่อกันเหมือนที่คุณก้าวได้รายงานไปในช่วงต้นนะครับ มายืนเหนือบริเวณดังกล่าวนี้ได้มาปิดทำการ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ พรุ่งนี้จะมีกรอบที่เป็นแนวรับเนี่ยนะครับแข็งๆอยู่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับในขณะที่จะมีกรอบแนวต้านนะทางเทคนิคแล้วก็เป็นแนวต้านด่านจิตวิทยาด้วยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กลมๆในวันพรุ่งนี้ ยังคาดหมายว่าหลังสงกรานต์นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะฝ่าด่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไป area เป้าหมายนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักของแนวโน้มระยะกลางก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็คือเส้นแดงๆเนี่ยนะครับที่ขึงกันลงมาเนี่ยนะฮะเส้นแดงๆนี้เรียกว่าเป็นแนวต้าน downtrend line ของ ภาพระยะกลางแล้วค่อยเป็นลุ้นหลังจากนั้นครับว่าถ้าตีชนะด่านนี้เนี่ยมีเฮมีลุ้น อาจจะยาวอาจจะไปได้ไกลกว่าที่คิดแต่ตอนนี้ขอลุ้น step แรกก่อนนะครับวันพรุ่งนี้หลังสงกรานต์ทะลุด่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ ก็จะไปได้ดีนะครับกลยุทธ์ยังคงครองคำแนะนำให้ถือนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเซ็ตเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดถ้านึกหน้าตาไม่ออกก็ในเซ็ตห้าสิบหุ้นที่ติดอันดับ most active หน้าตาทรงๆนี้ประมาณนี้นะครับยังคง คำแนะนำให้ถือวันนี้มาพูดเรื่องของ ตัวหุ้นรายตัวกันบ้างนะครับแล้วก็โฟกัสกันไปที่รายกลุ่มนะครับกลุ่มนี้ อยู่ในช่วงที่ผมเป็น story แล้วก็เป็นธีมหลักๆก็คือว่า มีอัตราการจ่ายปันผลที่ดีแต่หลายคนก็ถามก็มาว่านอกจากจะมีอัตราการจ่ายปันผลที่ดีแล้วเนี่ยมีความสม่ำเสมอในเรื่องของการทำกำไรในเรื่องของผลการดำเนินงานหรือไม่นะครับก็เลยเอามาให้ดูหุ้นที่ได้ชื่อว่ามีการ ทำกำไรนะครับอยู่ในอัตราที่สม่ำเสมอนะครับมีโกรทที่สม่ำเสมอนะครับไปดูหน้าตา กันเลยก็แล้วกันนะครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะฮะมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ บี ที เอส นะครับหุ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของ เฉลี่ยหนึ่งปีนะครับมี earning per share growth หรือว่ามีกำไรขยายตัวเนี่ยนะฮะในเทียบระยะเวลาหนึ่งปีนี่สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ถ้าสองปีนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมว่าตัวเลขกลมๆนะครับแล้วก็ถ้าเฉลี่ยย้อนหลังไปห้าปีเนี่ยทำได้ หนึ่งพันสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเออทำไมหุ้น บี ที เอส ในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาขึ้นดีเหลือเกินนะขึ้นจาก สามถึงสี่ บาทขึ้นมาได้จาก สิบ บาทอยู่แล้วราคาปิดล่าสุดของหุ้นตัวนี้ที่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Dividend Yield อยู่ประมาณ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มากนักนะครับเหตุก็เนื่องจากว่าราคาหุ้นในกระดานนี่ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะ อันดับที่สองนี่ น่าแปลกใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับหลายๆคนที่ติดภาพว่าโอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ผลดำเนินงานค่อนข้างที่จะแย่ในกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคารปรากฏว่าไม่ใช่นะทีวีธนาคารทหารไทยนะ ในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับ earning per share หรือว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นใน growth ขึ้นมาใน สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเฉลี่ยสองปีนี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้าห้าปีนี่ สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับต่อไปเป็นทางด้านตัว ซี เค ชอการช่างนะครับหุ้นชั้นนำทางด้านกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ ในรอบเฉลี่ยหนึ่งปีเนี่ย growth ขึ้นมาจากปีก่อน หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้าเป็นสองปีเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าปี สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับต่อไปนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับเอราวัณนะฮะ ในรอบหนึ่งปี growth ขึ้นมา เจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าในรอบสองปี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเฉลี่ยห้าปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนื่องจากว่าเยอะนะผมขอข้ามไปเอาห้าปีตอนจบเลยก็แล้วกันนะครับ East Water เนี่ย เป็นหุ้นทางด้านการจัดสรรทรัพยากรนะครับ ปีนี้ growth อย่างต่อเนื่องมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแซมเทลเนี่ยตัวแซมเทลในรอบห้าปี growth ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สเตคอนนะครับหุ้นทางด้านกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ ตัวชิโนไทย growth ขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบห้าปีนะครับ เอช ที ซี growth ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม บี เค เนี่ย มาบุญครองเนี่ยนะครับ growth ขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถนะซึ่งวันนี้ปรากฏว่ามาติด top สิบด้วยนะครับ volume การซื้อขายค่อนจะหนาตานะ growth ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ เอส พี หลักทรัพย์ เอเชีย พลัส นะครับ หุ้นชั้นนำของโบรกเกอร์ growth ขึ้นมาในรอบห้าปีนี้สำหรับ เอเชีย พลัส นะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เค จี ไอ นะครับโบรกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ growth ขึ้นมา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ซี บี Life หรือว่า ทางด้านไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะครับ growth ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที แคป นะตัวเงินทุนธนชาติหรือว่าธนาคารธนชาติ growth ขึ้นมาในรอบห้าปีนี้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขอไปไวๆต่อเลยนะครับ ในส่วนของถัดไปนะครับก็ในรอบห้าปีที่โตอย่างต่อเนื่องของเรื่องของกำไรนะครับ บี อี ซี แอล หุ้นทางด่วนนะครับ สี่สิบห กจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมราช สี่สิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอ็น เอ็น ซี แอล นะครับโตขึ้นมาได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอส แอล ซี เอส Rock Info นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยก็อยู่ที่ระดับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิสโก้หุ้นของทางด้านธนาคารทิสโก้นะครับ growth ขึ้นมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สุภาลัยนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ พี เอส หรือว่าตัวพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับ growth ขึ้นมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บัฟเนี่ยบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อนี่นะครับ growth อย่างต่อเนื่องในรอบ ห้า ปีนี้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวิภาวดีโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะแล้วก็ตัว Big C ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว บี เจ ซี ยี่สิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ตัดปัดเศษไว้ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ เค ที วี ธนาคารกรุงไทย ก็ growth ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นหุ้นที่มีอัตราการขยายตัวในเรื่องของกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่องกำไรทุกปีย้อนหลังไป ห้า ปีติดต่อกัน แล้วก็เฉลี่ยกลับไปที่ห้าปีย้อนหลังเนี่ยนับเอาตั้งแต่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปพันกว่าเปอร์เซ็นต์ใครเป็นใครนะครับคราวนี้ก็มาโฟกัสในรายที่ว่านอกเหนือจากจะมีอัตราการขยายตัวในเรื่องของกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาเป็นเวลา ห้า ปี บวกอีกนิดหนึ่งปันผลดีด้วยนะฮะ เรามาโฟกัสกันหลักทรัพย์ตัวนี้นะครับเป็นหุ้นทางด้านธนาคารตัวทิสโก้นะครับ ทิสโก้อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่ามีอัตรากำไรขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับกินในระดับ ห้า ปีก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาปีที่แล้วได้ขึ้นไปเยอะนะประมาณสัก หกสิบ บาทเศษนะเสร็จแล้วก็ตกโครมลงมาเนี่ยสองเหตุผลหนึ่งตามสภาพตลาดตลาดตกตกด้วยนะ เหตุผลที่สองก็คือว่าไป อิงประเด็นข่าวกันในเรื่องว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้อานิสงส์ในเรื่องของรถป้ายแดงเนี่ยที่รัฐบาลมีโครงการคืนภาษีคันละแสนคงจะจำกันได้นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีการต่ออายุโครงการนี้ก็เลยทำให้คาดการณ์กันว่าเออตัวธุรกิจก็คงจะไม่มีโกรธอะไรกันมากมายนักเลยก็ตกกันลงมาค่อนจะดักแถวประมาณสักสามสิบห้าบาทจากหกสิบลงมาสามสิบห้าล่าสุดนี้ ทำหน้าตาค่อนที่จะอยู่ในเกณฑ์ดีว่าน่าจะพบกับจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับตกมาเที่ยวนี้เนี่ยทำฐานที่ยกสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ระดับราคาขึ้นมาที่สี่สิบสองบาทนะครับหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายปันผลในงวดนี้สองบาทงวดนี้ก็คืองวดไหนก็คืองวดสิ้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะแล้วก็มาจ่ายปันผลกันในช่วงนี้เนี่ยสองบาทจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะฮะระดับราคาปิดล่าสุดสี่สิบบาทนะครับกรอบแนวรับที่เป็น support สี่สิบถ้วนนะ กรอบแนวต้านด่านแรกอยู่สี่สิบห้าซึ่งก็คือบริเวณ high เก่านะที่ทำเอาไว้ประมาณสี่สิบห้าบาท คาดการณ์ว่าถ้าชนะแถวประมาณ สี่สิบห้า บาทมีโอกาสที่จะแกว่งขึ้นไปเนี่ยนะครับแนวต้านถัดไปบริเวณประมาณ ห้าสิบ ถึงประมาณสักห้าสิบสอง บาท ในขณะที่ระดับราคาทางด้านปัจจัยพื้นฐานประเมินเอาไว้แบบ conservative นะครับที่ระดับราคา ห้าสิบสอง บาทคำแนะนำก็คือซื้อเพื่อที่จะรับเงินปันผลก็คือซื้อวันพรุ่งนี้สมมตินะฮะก่อนที่จะหยุดยาวสงกรานต์นะ เออข้อดีก็มีนะว่าว่าว่าไปแล้วท่านผู้ชมคุณก้าวซื้อซื้อวันพรุ่งนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตลาดหุ้นเขาใช้ระบบที่เรียกว่า T บวกสามฮะ แต่อันนี้มันโอ้ผมว่าเป็น T บวกแปดโน่นละมั้งก็เพราะ <laughs> นับนับไปโน่นนะวัน กลับมากลับมาสัปดาห์หน้านะเป็นวันศุกร์นู้นนะ
อืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
ก็หาสตางค์จ่ายง่ายหน่อยหนึ่ง สมมติว่าซื้อเอาไว้วันพรุ่งนี้ ก็ไปลุ้นในการรับเงินปันผลนะสองบาทนะในก่อนที่จะขึ้นในเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ยี่สิบเก้า หรือชะดีชะร้าย อยากให้เป็นทางชะดีมากกว่านี่นะครับถ้าสามารถเบรกเอาทะลุแถวสี่สิบห้าก็อาจจะขึ้นไปแถวประมาณสักห้าสิบหรือห้าสิบสองบาทได้สองเด้งในส่วนของ Capital Gain หรือว่ากำไรในเรื่องของส่วนต่างครับท่านผู้ชมคุณก้าวครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นัทด้วยนะคะ ก็มีหลายตัวที่นำมาแนะนำด้วยกันนะคะสำหรับหุ้นเด่นกำไรโตต่อเนื่อง ห้า ปีซ้อนนะคะ นอกจากนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันด้วยนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยว่าจะทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหรือไม่นะคะ เพราะว่าสำหรับถ้าทะลุได้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์อาจจะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดเลยนะคะ ช่วงต่อไปค่ะสำหรับนักลงทุนที่มีปัญหาการลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ในหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด กับอาจารย์ณัฐวุฒิในช่วง Way to Wealth พักสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
สวัสดีทุกท่าน ขอเชิญเล่นสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวเที่ยวงานขอนแก่นมหานครแฟร์ดับร้อนที่หอกาญจนา แปด ถึง สิบสาม เดือนเมษาช้อปปิ้ง สนุกสุดหลั่นล้าที่ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก่นมหานครแฟร์
ค่ะช่วง Way to Well นะคะ ช่วงนี้ค่ะนักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด กับอาจารย์ณัฐวุฒินะคะ ต้องเรียนถามอาจารย์ค่ะตัวหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยสงสัยแล้วก็โพสต์เข้ามาในแฟนเพจ
ครับ ฮะ
Facebook ของเรานะคะ รู้ก่อนรวยกว่า บี ดับเบิลยู จี บอกว่าขายไปแล้วเนี่ยควรที่จะซื้อคืนเมื่อราคาเท่าไหร่คะ
อืม ครับนี่ก็เป็นลักษณะนิสัยของนักลงทุนครับคุณก้าวครับขายกำไรไปแล้วมันติดใจอยากจะซื้อคืน
ค่ะ อ่า
ในช่วงที่ผ่านมานี่ทางรายการเราแนะนำว่าขึ้นไปเกินสามบาทห้าสิบไปแถวแถวประมาณสักสามบาทหกสิบตังค์ในขายดีกว่านะ
ค่ะ
เหตุก็เนื่องจากว่าถือว่าหนึ่งหลักขึ้นมา hit target แล้วสำหรับ
อืม
หลักทรัพย์ตัวนี้นะครับในส่วนข้อที่สองเนี่ยเมื่อวานวันก่อนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจะมีลูกหุ้นจากการแปลงสภาพที่เป็น
ค่ะ
warrant นะฮะเข้ามาในตลาดเนี่ยมาวันนี้เลยนะสี่สิบสองล้านหุ้นแต่พอดีว่าต้นทุนค่อนจะต่ำนะบาทยี่สิบตังค์ต่อหุ้นนะครับก็แน่นอนเลยนะครับด้วยความกลัวว่าราคาหุ้นเพิ่มทุนแปลงสภาพเข้ามา
อืม ค่ะ
จะ มากดดันเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้ระดับราคาตกลงมาวันนี้โลสุดที่สามบาทยี่สิบตังค์ปิดทำการสามบาทยี่สิบสี่ตังค์อาจจะยังพูดง่ายๆยังลงได้ต่อนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บริเวณ target ที่จะลงเนี่ยผมว่าสักแถวประมาณสามบาทต้นๆดีไหมเออเอาสามบาทบวกลบโดยประมาณ
อืม
แต่ไม่ใช่แบบทิ้งขว้างนะ
ค่ะ
น่าช้อนซื้อคืน
อืม
ถ้าลงไปแอร์เดียวมาสักสามบาทเพราะอะไรเพราะว่ายังมีประเด็นเรื่องของการจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่เก้าพฤษภาคมรออยู่
ค่ะ
ก็คือถ้าตกมาเที่ยวนี้เข้าช้อนซื้อเนี่ยมีโอกาสจะได้เงินปันผลเที่ยวนี้
ระดับตรงนี้ก็คือยังไม่ถือว่าเป็นสามบาทต้นๆใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ ก็ก็ก็ยังนะ
ยังนะ
เออขอสามบาทกลมๆไว้ก่อนดีกว่าฮะฮะ
อ๋อโอเคนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะนักลงทุนอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณไพโรจน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อยากอยากถามถามว่า ติดเอสโซอยู่ที่แปดบาทเนี่ยจะมีทางหลุดไหมครับ
เอสโซติดอยู่แปดบาทมีทางหลุดไหมนะฮะ
ครับผม
โอเคไปดูในส่วนของระดับราคาทางด้านปัจจัยพื้นฐานกันหน่อยหนึ่งนะครับว่าประเมินกันไว้อย่างไรประเมินกัน ไว้เนี่ยนะครับ ดูในส่วนของเรื่องของกำไรกำไรกันหน่อยหนึ่งนะครับคาดการณ์กันว่าณสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะกำไรอยู่ประมาณสักสิบห้าตังค์นะคุณก้าวครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะลดลงจะไปโกรธกันอีกทีหนึ่งเนี่ยในปีหน้านะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าในส่วนของ เธอจะ turnaround กลับมานะครับปีหน้าก็ประมาณสักห้าสิบสองตังค์ทีนี้ถ้าประเมินที่ประมาณสักสิบห้า สิบหกตังค์เนี่ยนะครับระดับราคามูลค่าปัจจัยพื้นฐานได้เจ็ดบาทเก้าสิบตังค์
ค่ะ
แต่ถ้ากำไรสักประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบสองตังค์เนี่ยนะครับถึงจะไปประมาณสักสิบเอ็ดบาท
อืม
เอ่อถ้าเอ่อถ้าตามนี้ว่ากันตามตามปัจจัยพื้นฐานเกือบจะหลุดในปีนี้เอาเอาจะว่าปัจจัยพื้นฐานนะเกือบจะหลุดเพราะขึ้นไปเจ็ดบาทเก้าสิบตังค์แต่ถ้าไปปีหน้าประมาณสักสิบเอ็ดบาทอันนั้นบวกกำไรนะครับผมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณไพโรจน์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปนะคะคุณแก้วสวัสดีค่ะ
ควรถามสองตัวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตัวแรกค่ะเออแจ๊สค่ะ มีอยู่เจ็ดบาทแปดสิบห้าไม่ทราบจะให้ขายก่อนสงกรานต์หรือว่าเราขายหลังสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวตัวเอ่อ พี ที ที จี ซี นะคะ
ครับ
เอ่อมีอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทนะคะ ไม่ทราบว่าจะให้ขายช่วงหลังสงกรานต์ดีไหมขายราคาเท่าไหร่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ตัวแรกยูนิคเนาะใช่ไหม
แจ๊สค่ะ
ครับแก๊สเหรอ
แจ๊ส ค่ะ
โอ้ โหผม
ค่ะ
ผมได้ยินว่าเป็นยูนิคแก๊ส จัสมินนะก็เป็นปิดทำการวันนี้อยู่ที่แปดบาทนะถ้าว่ากันในเรื่องของความสมเหตุสมผลทางด้านปัจจัยพื้นฐานและประเมินกันไว้หุ้นตอนนี้มันแถวประมาณสักสิบบาท
อืม
มีเรื่องราวๆหลายหลายเรื่องดี
ค่ะ
รวมทั้งการ มาออกกองโครงสร้างพื้นฐานในวันสักหกเจ็ดหมื่นล้านเนี่ย
อืม
จะส่งผลให้กำไรกำไรในตัวนี้ดีขึ้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในจังหวะเข้าจังหวะออกอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นมาแถว target ถ้าติดตามในช่วงที่ผ่านมาคุณก้าวท่านผู้ชมก็จะพบว่าผมแนะนำให้ขายไปนะสักประมาณแปดบาทห้าสิบ แปดบาทหกสิบตังค์แต่ถ้าอ่อนลงแถวประมาณสักเจ็ดบาทเก้าสิบตังค์เลยแถวนี้น่าซื้อกลับนะ
ค่ะ
ไปดูทรงหน้าตาของตัวแจ๊สในทางด้านเทคนิคกันด้วยนะครับก็ปรากฏว่าทำฐานนะ ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะ ใน ส่วนของ ทางด้าน ของ แนวต้านนะแนวต้านนี่คือเอาไว้ทำเอาไว้ขายเพื่อนะเผื่ออยากไปเที่ยวสงกรานต์สนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรเนี่ยนะครับ มีกรอบแนวต้านอยู่ประมาณสักแปดบาทสามสิบตังค์นะก็ดูตรงนี้ก็แล้วกันแปดบาทสามสิบรอดไม่รอดภายในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่รอดอยากขายเที่ยวสงกรานต์ก็
อืม ค่ะ
ก็ก็ขายไปนะ
ก็ขายไปก่อน
เออแต่แต่ถ้าทรงทรงลักษณะนี้ไม่อยากให้ให้เอาตามใจอ่ะ
ค่ะ อืม
หน้าตาแล้วนี่ปรากฏว่าเจอทรงเจอฐานในเรียบร้อยฐานยกสูงขึ้นไม่มีโอกาสให้คุณก้าวที่จะกลับไปตรงบริเวณสักแปดบาทห้าสิบแปดบาทหกสิบตังค์หรือเอาไปลุ้นหลังสงกรานต์ก็ยังพอได้นะครับนะ
อืม ค่ะนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแก้วมากนะคะ ต้องรบกวนขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้แค่คนละหนึ่งคำถามนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีนักลงทุนสอบถามผ่าน Facebook ของเราอีกหนึ่งตัวค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
บ้านปูขายไปก่อนแล้วนะคะขายก่อน
ครับ ครับ
เอ็กซ์ ดี อีกเนี่ย แต่ว่าเขาสงสัยว่าควรที่จะเข้าไปซื้อเมื่อราคาเท่าไหร่ดีคะ
เอ่อราคาที่น่าซื้อเอ่อดูกรอบแนวรับเลยนะครับเนี่ยดูหน้าตา อยู่ในกระดานเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเอ่อตกลงมาเนี่ยมาตรงบริเวณที่เรียกว่าเป็นแนวรับ uptrend พอดีพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อแนวรับ uptrend ที่ว่าเนี่ยอยู่เขตเอ่อยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะอยู่อยู่ยี่สิบเจ็ดบาทพอดีเอ่อเออจริงๆแล้วยี่สิบหก ยี่สิบหกเจ็ดห้านะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปไปดูหน้าตาในกระดานหน่อยหนึ่งหน้าตาในกระดานเขาบอกยี่สิบหก หกเจ็ดจริงๆมันไม่มีราคานี้ไงอยู่ในโลกใบนี้มันมีว่ายี่สิบหก
อืม
เจ็ดห้าเอ่อถ้าข้ามไป วันพรุ่งนี้นะฮะ กรอบแนวรับที่จะเป็น ยี่สิบหกเจ็ดห้า เอาเป็นว่ายืนแถวประมาณ ยี่สิบหกเจ็ดห้า ยี่สิบเจ็ด บาทก็ได้
ค่ะ
น่าสนใจที่จะซื้อคืนเเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าอยากซื้อรอหลัง เอ็กซ์ ดี
อืม
นะฮะเพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีจริงๆเลยนะเมื่อวานราคาปิด ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์คุณเก้า
ค่ะ
วันวันนี้ถ้าตามสูตรนี่ต้องลงมาเจ็ดสิบตังค์แต่ไม่มีเจ็ดสิบตังค์ไง
ค่ะ อ๋อ
มันลงมันลงมาจากเต็มเลย ยี่สิบหกเจ็ดห้า ลงหนึ่งบาท
หนึ่งบาท โอ้โหเยอะนะคะ
แต่แต่แต่ยังดีว่ามาปิดทำการวันนี้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดหลึงนะครับเอาเป็นว่าสำหรับการซื้อเพื่อที่จะเล่นรอบหรือแก้ไขพอร์ตก็ตามที
ค่ะ
ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ยี่สิบเจ็ดบาทเป็นราคาที่น่าสนใจครับ
ค่ะนะคะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ ถ้านักลงทุนที่สนใจอยากจะส่งคำถามเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนนะคะ ก็สามารถเข้าไปโพสต์ได้นะคะใน Facebook รู้ก่อนรวยกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เป็นแฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่าย เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนสำหรับในช่วงบ่ายนะคะ รวมไปถึงสัปดาห์หน้าที่จะเป็นช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อน โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ